ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor.
เอาแล้วทุกคนก็ขอกราบสวัสดีน้องๆหนูๆน่ารัก แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำเซิร์ฟ GTA SAN Online นะครับผมนี่นะครับเซิร์ฟนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟ New Thing นะครับเป็นเซิร์ฟ mod นั่นเองนะใครอยากเล่นก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์ละกันนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมมาต่อนะครับ EP 2 ในช่อง BMK นะครับผมจะมาบอกนะครับตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นร้านซื้อรถนะครับ เหมือน FiveM เลยนะครับผมใครเคยเล่น FiveM นะครับ ก็จะรู้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อรถกันนะครับ ก็เป็น Ford Ranger Generation ใหม่ถูกใจ นะครับ ถูกใจนะครับ คนไทยทุกคนนะครับผม สนใจนะครับก็มาซื้อได้นะครับ Ford Ranger Generation ใหม่ถูกใจปูไทยทุกคน ไม่ใช่ปูไทยนี่หว่าไอ้เหี้ยถูกใจไทยทุกคนนี่หว่าคนไทยทุกคนนะครับ
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor.
นี่ ดูดันนะครับนี่ครับดูดันมันต้องสีแสดนะครับ ก็คือสีส้ม <laughs> โอ้ยนี่นะครับ เราก็เลือกรถได้นะครับมันจะมีรถโบราณรถ ซุปเปอร์คาร์อะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าผมจะเจาะจงไป อันนี้ก็ รถของพี่ดอมนะ ผมจะBM BMW นี่ก็จักรยานนะครับพี่ป๊อปนี่ แล้วก็ตัวหลักของเราเลยคือ Ford Raptor นี่ซื้อไปเลยนะครับผมอ้าวราคาก็สูงอยู่นะ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็เป็นผู้เล่นใหม่ก็ซื้อได้นะครับนี่ เซิร์ฟจริงนะครับ ใครหลายคนก็น่าจะรู้จักนะครับเซิร์ฟพี่ชายของผมเองนะครับ คือพี่บ่าวโต้งนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวมาเบิกรถกันนะครับท่านผู้ชม คันไหนวะ <laughs> คันนี้นะครับผมเนี่ย Ford Raptor Generation ใหม่ ดุดันไม่เกรงใจควาย Ford Raptor ตามนั้นครับ <laughs> มันดุดันจริงนะ นี่เราก็เอามาแต่งแบบว่า option ก็คือแบบเอามาแต่งแบบหลังถนนนะแบบแต่งที่แบบ รถซิ่งที่เขาทำกันนะหลังถนนนะครับ ทุกคนแบบว่าเราไม่ได้แบบ ดุดันแบบเดิมๆนะแบบ24x4นะครับอันนี้คือแบบหลังถนนนะ แบบแต่งเหมือนรถทรงเจ้าพ่อแหละรถทรงเจ้าพ่อก็แต่งแบบ สุดอะรีโวนะแต่ไม่ใช่ Ford Ranger นะครับผมเพราะไม่ชอบนะFord Ranger แต่ก็ได้ก็ดีนะ <laughs> มันดุดันดี นะครับ นี่นะครับก็เป็นไงเฟี้ยวด้วยนี่แบกจักรยานได้ด้วยนะครับนี่ล่วงไปแล้ว <laughs> นี่บรรทุกคนได้สบายๆนะครับชิวๆนะครับ คนเดียวดีเหลือๆนะครับนี่ slow motion นี่แบบสวยเหลือเกินนะโอ้โหไอ้ Ford Ranger ของเรานี่มันไม่ธรรมดานะเว้ย ใครอยากได้รถอย่างนี้ก็เก็บตังค์ซื้อนะครับตัวนิวติงหลายคนน่าจะมีแล้วแหละแต่มันไม่ค่อยละวิ่งนะ ไม่ค่อยแรงอ่ะ มันวิ่งได้แค่100เดียวนะเนี่ยรถคันนี้ นี่นะครับ100เดียว เนี่ยมันก็ใช้ชีวิตประจำวันแบบหล่อๆเท่ๆนะไปเซิร์ฟ mod อะเนาะอย่างว่าแหละไปเซิร์ฟ mod มันก็ต้องแบบ มีรถ mod แบบเท่ๆสักหน่อยนะครับผมเนี่ยเป็นไงน้องๆเป็นไงรถพี่เท่เปล่าไม่ต้องมองไม่ต้องมองรถพี่มันดุดันไม่เกรงใจควาย ไม่ต้องมองพี่น้องไม่ต้องมองพี่มันหล่ออยู่แล้วไม่ต้องมองนะครับขับรถคันไหนก็หล่อทุกคันนะครับนี่ถ้าเจอฟอร์ดถึงเจอไปหล่อเกิน เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปทำงานเก็บแตงโมกันบ้างนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูงานเก็บแตงโมนะครับว่าเงินดี เอาฟอร์ดเรนเจอร์ไปโชว์สักหน่อยละกันเนี่ย โอ้โหลืมปิดประตูอะ ประตูเอ้ยมึงปิดประตูดิ เดี๋ยวประตูพังเสียหายหมดโอ้ประตูไม่ปิดว่ะ แสดงว่าที่ล็อกมันน่าจะไม่ดี ไม่ใช่ไม่ดีแล้วกูลืมปิด โอ้โหควันขึ้นเลยทีนี้ ไม่ใช่มันไม่ใช่ควันเครื่องนะครับทุกคนมันเป็นควันที่แบบ โบเปิดไง <laughs> เป็นไงควันดำด้วยเก็บรถก่อนนะครับเดี๋ยวรถหาย โอ้โหมองกันตาเป็นมันเลยไอ้พวกนี้ โอเคนะครับเราก็กด N นะครับทำงานเก็บแตงโมไปได้เลยทำง่ายๆไม่ยากนะจ๊ะ แน่แตงโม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 โลจักบาท ไอ้เหี้ยกูไปทั่วแล้วเนี่ย <laughs> กูทำงานแตงโมโลจักบาทไอ้สัตว์กูไม่ได้ขายแตงโมแล้วเนี่ยกูมาทำงานแตงโม นี่นะครับผม ทำไป นะครับมีกบด้วยนะครับนี่ มีกบแบบ มันเป็นแบบตุ๊กตานะตุ๊กตายาง เก็บไปได้แล้วละครับผม มีคนทำเยอะนะเนี่ยไม่มีคนมาทำเยอะแยะเลย เนี่ยเห็นป่ะ ของจริง โอ้โห ผมบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยคนเล่นเยอะนะ อยากเล่นก็มา ไม่อยากเล่นก็ไปเลยนี่ เป็นไงของดีๆอย่างนี้ เซิร์ฟดีๆอย่างนี้ไม่มาเล่นไม่ได้แล้วนะ ฝากถึงทรงเจ้าพ่อด้วยนี่ทรงเจ้าพ่อ BMK นะ อีก13วันลงคลิปได้นะ ตรงนี้ก็มาลงช่องนาโนก่อนละกันนะครับใครจะติดตามมาติดตามช่องนาโนก่อนก็ได้นะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปนู้นก็13วัน12วันถึงจะลงคลิปได้นะครับน้องๆอีก2อาทิตย์เลย กับอาทิตย์กว่าๆเนาะ เกือบ2อ่ะประมาณนี้นะครับผมแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนปิ๊งๆให้ช่องนาโนด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับอยากได้แนวไหนก็ติดต่อมาได้นะครับคลิปนะครับบอกเลยว่าราคาเป็นกันเองนะครับผมติดต่อทางเพจได้เลยนะจ๊ะ นะครับ สำหรับนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบอกเลยว่าระบบดีนะครับตอนนี้พัฒนาไปไกลและคลิปนี้นี่มันน่าจะหลายปีแล้วล่ะ โอเคนะครับผมบ๊ายบายปูนปูน